สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอนอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมา สลับหน้าสลับหลังนะคะ หมอกานต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูกันนะคะ แปด สาม ศูนย์ แปดสามศูนย์นะคะทุกคน แปดสามศูนย์นะคะ แปดสามศูนย์นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ